ได้นะขอดูมือหน่อย
เดี๋ยวการใจใจแล้วหมู่ผมจะออกให้ก็ได้
อ่ะ
เอาเอาให้เป็นกินยาพาราไปก่อนเนาะ
อ่ะ
มียา
แกกินนัก
ก็บ่มีอ่ะ
อ่ะแกปวดถ้าปวดนักๆกินเม็ดเดียวเด้อ แกกินแบบเจ้าเลยแก เม็ดเดียวนะ
ยาก็ไม่มีอยู่อยู่ในรถมีอยู่นะครับ
โอ้ยาย
ยา
แล้วลูกหลานป้าป้าไปห้องยาเหรอ
ลำบ่ปะ
บ่ไป เขามาบรรยากาศนะเนาะ
มันเนี่ยก็
เป็นเมินหรือยัง
โอ้แผล
มือเลยอ่ะ
ตามตามปกติมันต้องเย็บนะ
มันน่าจะอักเสบ ถ้ามันมียุงมีอันแมลง ไปไข่
แล้วแล้ว
ยายชื่ออย่างครับ
มูสีว่าบ่ได้จุกบ่ที่จะไงบ่ฮะอ่าโอ้จะบ่สิก่อน
เป็นมาเป็นเมินแล้วเนาะ
เกือบปีละ
เป็นปีเกือบปีละ เคยไปโรงพยาบาลก็
ไปจ้ะ
แผลเป็นเกือบปีแล้วครับ
เออ
โอ้
มันต้องกินยาอักเสบให้ต่อเนื่องอ่ะ หรือไม่ก็ล้างแผลบ่อยๆเอาน้ำเกลือใส่บ่อยๆ ล้างเด้อ น้ำเกลือคืออันเดียวก็นี่ก็ ต้มต้มแล้วกันราด
ต้องว่าเกลือเนาะ
เออ ต้มน้ำเกลือ
แล้วก็แอลกอฮอล์ผสม
ไม่ต้อง น้ำเกลือคือน้ำเกลือเพียวเลย อย่างเดียว แล้วต้มแล้วราด ยาย มันจะแห้งไปคนเดียว
ในตำนาน
ใคร
มันเนี่ย
เชื่อมกับมันติดเนี่ยจนเชื่อม
ปอดอันนี้คือเชื่อมเลยนะครับ
โดยลูกบอยบอกว่ามึงบอกว่าจะมา
ปล่อยตัวให้หมดเนี่ย ไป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  เออ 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 จะอีละจะอีละ เอาบอสอย่างไปเด้อ เออหิงฮะเมียนี่หันนี่เขาได้เด้อ
โอนสตางค์มาจะ